ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ พิธีกรรมขอเลขเด็ด มีเรื่องเล่าสู่กันฟังในหมู่พระป่าธุดงค์ ซึ่งมีภูมิจิตภูมิธรรมสูง เกี่ยวกับการท่องธุดงค์ของหลวงปู่ขาวอนาลโย ดังมีเนื้อความโดยย่อว่า ครั้งหนึ่ง ระหว่างอธิษฐานจิตปักกลด พักค้างแรมในดงดิบ มีบุรุษลึกลับร่างสูงสง่า แต่งกายภูมิฐานอย่างคนโบราณปรากฏตัวขึ้น เพื่อกราบนมัสการถามหลวงปู่ว่า หวยสามตัวงวดนี้ออกเลขอะไรขอรับ เวลานั้น หลวงปู่บรรลุมรรคผล เป็นพระอริยบุคคลองค์อรหันต์นานแล้ว มองแวบเดียวก็รู้ บุรุษผู้นี้ คือร่างจำแลงของพญานาค ท่านแย้มยิ้มอารมณ์ดีถามกลับไปว่า เป็นพญานาคแท้ๆ อยากรู้เลขหวยไปทำไม พญานาคหัวเราะแก้เก้อ ก่อนเรียนตอบว่า มีชาวบ้านบนบานขอหวยกับผมบ่อยๆจะเข้าฝันบอกว่าไม่รู้ก็เกรงจะเสียชื่อ แสดงว่า ผู้เรืองฤทธามหาศาลขนาดพญานาค ยังไม่รู้ว่าหวยงวดนี้ออกเลขอะไร อาจารย์ทางบอกใบ้ให้หวยจะรู้เชียวหรือ ถึงกระนั้น เมืองไทยก็ยังมีอาจารย์ให้หวยผุดขึ้นไม่ขาดระยะ บางทีเป็นอาจารย์คนเดิมนั่นแหละ แต่เปลี่ยนจากชื่อเก่าเป็นชื่อใหม่ ด้วยเคยให้หวยร้อยงวด มีคนถูกแค่งวดเดียว ไอ้ครั้นจะเลิกร้างห่างลาไปจากวงการก็เสียดายวงจรเงิน อยากกระนั้นเลย เราจะเปลี่ยนชื่อใหม่ แต่กุศโลบายในการใบ้หวยพัฒนาขึ้น นักเลงหวย น่าจะอุดหนุนเราให้ร่ำรวยสืบต่อไป สาเหตุใหญ่ ที่มีคนนิยมเล่นหวยทุกหย่อมย่า เกิดจากการอยากรวยทางลัด กอบกับ คนไทยทุกภูมิภาค มีการพนันในสายเลือดมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ อาทิ พนันไก่ชนเดิมพันกินบ้านกินเมือง จนมีคำพูดติดปากตอนคำลงท้ายประโยคเช่น ดาบเล่มนี้คมกว่าเล่มนั้น ถ้าไม่เชื่อพนันกันไหมล่ะ หวยเป็นการพนันที่เสี่ยงน้อยที่สุด เสี่ยงในที่นี้หมายถึง เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยง จากการโดนเซียนพนันต้มตุ๋น และเสี่ยงกับการโดนตำรวจจับน้อยกว่าเล่นการพนันอย่างอื่น คนเสี่ยงมีคนเดียวคือ คนถือโพยหวยอยู่กับมือ กำลังจะนำไปส่งให้เจ้ามือใหญ่ ส่วนคนแทงหวย เขียนเลขลงในกระดาษ ยื่นให้คนเดินโพยหวยแล้วก็แล้วกันไป ตัวเลขที่เก็บอยู่ในบ้านไม่ใช่หลักฐานให้ใครมาจับ ฉะนั้น คนริเริ่มเล่นหวย จึงพัฒนาตัวเองเป็นนักเลงหวยได้ในเวลาอันสั้น การแทงผิดหรือแทงถูก สุดแท้แต่โชคชะตาไม่ว่ากัน แรงบันดาลใจอีกอย่าง ที่ปลุกเร้าให้ผู้คนนิยมเล่นหวยได้แก่ ข่าวใหญ่ในชุมชน ที่ระบือลือลั่นว่า ตานั่นยายนี่ถูกหวยรวยทรัพย์เป็นแสนๆขณะนี้ ได้ซื้อหาเครื่องเซ่นไหว้ ไปถวายเจ้าพ่อผู้ทรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ ให้หวยแม่นฉมังยิ่งนัก เสียงร่ำลือ ทำให้เกิดแรงบันดาลใจสองประการคือ อยากถูกหวยเหมือนตานั่นยายนี่บ้าง และเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่โน่นศักดิ์สิทธิ์นักใช่ไหม ดีล่ะเราจะไปขอหวยจากท่าน เราจนจะแย่อยู่แล้ว อ้อนวอนดีๆอ้อนให้เป็น ท่านคงเมตตาให้หวยเราเป็นแน่ สำหรับวันหวยออก คนไทยส่วนใหญ่ จะใจจดใจจ่ออยู่หน้าเครื่องรับวิทยุ หรือไม่ก็หน้าจอทีวี ในมือมีกระดาษปากกาเตรียมจด หูผึ่งตั้งใจฟังโฆษกกองฉลากเต็มที่ ใจคอเต้นระทึก ขณะมีการประกาศรางวัลเลขท้ายสองตัว สามตัวหน้าสามตัวหลัง ตลอดจน เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง น้อยคนนักที่คาดหวังจะถูกรางวัลที่หนึ่งตรงเพง และเท่าที่ปรากฏ หลังการออกหวยจบสิ้นลง เกือบไม่มีใครเลยที่ดีใจเพราะถูกหวย ส่วนใหญ่ จะร้องว้าออกเลขอะไรก็ไม่รู้ โดนหวยกินเรียบวุฒอีกแล้ว จากบรรทัดนี้ ขอนำประวัติการเล่นหวยของคนบ้าหวยตัวจริงมาเล่าสู่กันฟัง ขอปกปิดชื่อนามสกุลเพื่อไม่ให้รู้ว่าเป็นประวัติของใคร สมมุติชื่อเธอว่าสายหยุด ให้สะดวกกับการเอ่ยถึง สายหยุดในวัยสาวมีความงามมาก กอบกับเป็นลูกผู้ดีมีชาติตระกูลสูง ผู้ชายพายเรือต่างหมายปอง หวังเด็ดดอกฟ้ามาประดับแจกันใจ สายหยุดรู้ดีว่า ตัวเองงดงามเช่นไร รู้ด้วยว่านารีมีรูปเป็นทรัพย์ จะเลือกผู้ชายร่ำรวยขนาดไหนเป็นสามี ย่อมทำได้ดังใจนึก หะแรก เธอต้องการคนมีความรู้สูง มีกิจการมั่นคง มีทรัพย์สินเงินทองมหาศาล อีกทั้งยังหนุ่มแน่นวัยฉกรรจ์และรูปหล่อ แต่เลือกไปเลือกมาจนเข้ากับภาษิต เลือกมากยากนานเลือกน้อยพลอยรำคาญ ด้วยปรากฏว่า เลือกผู้ชายตั้งแต่วัยรุ่นยันเป็นสาวเต็มตัวก็ไม่เคยถูกใจใคร เป็นเหตุให้ต้องตกลงปลงใจ กับเสี่ยใหญ่อ้วนพุงพลุ้ย ผู้รุ่มรวยมหาศาล เขี่ยหนุ่มจอมกระล่อนทั้งหลายทิ้งลงถังขยะ เสี่ยใหญ่เคยมีเมียหลายคน แต่เพิ่งเจอสายหยุดที่งามพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตา ตลอดจนกิริยามารยาทพูดจาสุภาพอ่อนหวานไพเราะ เลยลุ่มหลงจนโงหัวไม่ขึ้น อยากได้อะไร ถ้าไม่ถึงขั้นดาวเดือนบนท้องฟ้า จะหามาให้ทันที มีเงินเดือนให้ใช้เดือนละสองหมื่นบาท เงินจำนวนนี้ ในยุคที่ข้าวแกงจานละหนึ่งบาท ค่าโดยสารรถเมล์ตลอดสายห้าสิบสตางค์ ปลูกตึกหรูหลังละไม่ถึงแสน สายหยุด จะสุขสบายขนาดไหนคิดดูเอาเอง เผอิญปูมหลังของสายหยุดเป็นคนบ้าหวย โดยติดเชื้อสายมาจากคนในตระกูล คือคุณยายของเธอ ผู้เป็นนักเลงหวยตัวกลั่น เคยตระเวนไปหาเลขเด็ดร้อยเอ็ดเจ็ดญาติน้ำมาแล้ว ครั้งหนึ่ง คุณยายได้ข่าวเรื่องโยคีกลางป่าให้หวยแม่นมาก ผู้คนตำบลนั้นถูกหวยกันเพียบ คุณยายลงทุนขึ้นรถไฟไปเมืองเหนือ ถึงสถานีปลายทาง บุกป่าฝ่าดงไปจนถึงอาสมโยคี ตอนไปถึงโยคีกำลังนั่งเข้าฌานอยู่ ศิษย์ก้นกุฏิบอกว่า เข้าฌานคราวนี้กินเวลานานมาก คุณยายก็ไม่ถอยเฝ้ารออยู่กลางป่าถึงไหนถึงกัน รอจนโยคีออกจากฌาน มานั่งกินอาหารจำพวกผลไม้ คุณยาย รีบคลานเข้าไปขอเลขเด็ดจากโยคี โยคีมีเมตตาธรรมสูงนึกเวทนาคนแก่ ยอมบอกเลขเด็ดสามตัวตรงเพง ไม่ต้องกลับหน้ากลับหลังให้ยุ่งยาก คุณยายกราบลาด้วยความดีใจ รีบรอนแรมออกจากป่าลึก แต่ระหว่างทาง โดนยุงป่ากัดกินเลือด ล้มป่วยด้วยโรคไข้จับสั่นหลายวัน ยังดีที่มียาติดกระเป๋า กินแล้วหายจากโรคร้าย รีบบุกป่าออกไปแทงหวยโดยด่วน แต่เจ้ากรรม ตอนลงจากรถไฟที่หัวลำโพงหวยออกไปนานแล้ว เลขเด็ดที่ได้จากโยคี มีค่าเฉพาะงวดเท่านั้น เอาไปแทงหวยงวดอื่นไม่ได้ คุณยายเสียใจแทบลมจับ แต่เชื่อสนิทว่า คนเก่งๆอย่างโยคีให้หวยแม่นจริง จะกลับไปขอเลขเด็ดอีก โยคีก็ย้ายอาสมไปอยู่ป่าอื่น ต้องอาศัยเลขผีบอกไปตามมีตามเกิด ยังมีวีรกรรมเรื่องหวยของคุณยายอีกมาก ที่สายหยุดประทับใจจนถือเป็นไอดอลต้นแบบ ริอ่านเป็นนักเลงหวย ตั้งแต่เป็นสาววัยรุ่น เมื่อปะเหมาะได้ผัวเป็นอาเซีย เลยตั้งใจว่า จะทุ่มเงินแทงหวยให้สะใจทีเดียว แต่จะให้เสียรู้ไม่ได้ เสียไม่ชอบเรื่องหวย แต่ชอบอาชีพสุจริต ชั่วโมงนั้น เมืองไทยริเริ่ม มีแท็กซี่รับจ้างแทนรถสามล้อถีบ สายหยุด ใช้บริการแท็กซี่ใกล้บ้านแทนรถประจำตำแหน่ง ป้องกันคนขับรถฟ้องอาเซีย ปีนั้นน้ำมันเบนซินลิตรละ สองจุดสิบ บาท ค่าเช่ารถแท็กซี่กะละหกสิบบาท ถ้าขับหาเงินได้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจะเสมอตัว ขับต่อไปคือกำไรเข้ากระเป๋าโชเฟอร์ สายหยุดว่าจ้างแท็กซี่คันนั้นแบบเหมาวัน วันละสามร้อยบาท โชเฟอร์ มีกำไรเกือบสองร้อยดีใจเหมือนได้แก้ว ยินดีบริการสายหยุดสุดฝีมือ สั่งให้ออกไปหาเลขเด็ดจังหวัดไหน หนทางธุรกันดารปานใดก็ไม่ขัดข้อง การหมดเปลืองค่ารถค่ากินระหว่างทางตกหมื่นบาท สายหยุดไม่ยี่ระ ตะเวนตามล่าหาเลขเด็ดทั่วสารทิศ คราวหนึ่ง เลขที่ได้แทงถูกหวย ได้เงินใช้สามหมื่นบาทดีใจเหมือนได้สามล้าน ทุ่มหมดทั้งสามหมื่นแทงหวยงวดถัดไป ปรากฏว่าถูกเหมือนกัน ถูกหวยกินเรียบ แต่ละเดือนเงินจากเสียสองหมื่น หายต่อมไปอยู่ที่เจ้ามือหวย เป็นอย่างนี้ปีแล้วปีเล่า จนโชเฟอร์เจ้าประจำ มีทุนออกรถแท็กซี่ป้ายแดง แต่สายหยุดไม่มีอะไรเพิ่มในชีวิต ประมาณสิบปีต่อมา เสียผู้เป็นผัว อำลาโลกไปตามเวรานุเวร โดยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ สายหยุดเป็นเมียแต่งก็จริงแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส จึงร้องขอความถูกต้องจากใครไม่ได้ กอบกับลูกหลานเสียมีเต็มบ้านเต็มเมือง ต่างฟ้องร้องแย่งมรดกกันวุ่นวาย สายหยุด ต้องอำลาเก๋งจีนที่เคยอยู่สุขสบายกลับบ้าน บ้านเป็นบ้านไม้เก่าผุพัง เนื่องจากคนในตระกูล ขยันเล่นหวยจนสิ้นเนื้อประดาตัวไปตามๆกัน เหลือเศษเงินก้อนสุดท้าย ซื้อบ้านเก่าๆไว้ซุกหัวนอน คุ้มแดดคุ้มฝนเท่านั้น หวยไม่เคยให้คุณแก่สายหยุดเลยดังที่เล่าไปนี้ แม้กระนั้น ถ้าเผอิญเก็บเล็กผสมน้อย พอมีเงินสักห้าบาทสิบบาท สายหยุดไม่พลาดที่จะนำไปแทงหวย ปัจจุบันสายหยุดถึงแก่กรรมไปนานร่วมสิบปี คนในละแวกบ้านเชื่อกันว่า ตอนเป็นผี สายหยุดอาจมาบอกใบ้ให้หวย ทำนองหวยผีบอก แต่ไม่มีผีสางมาปรากฏอย่างที่ใครคาด เป็นอันปิดตำนานนักเลงหวยลงเพียงเท่านั้น จากเรื่องสายหยุดมาถึงเรื่องที่ผมเจอด้วยตัวเองบ้าง เรื่องนี้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ กล่าวคือ คุณป้าข้างบ้าน ที่เป็นนักเลงหวยสำคัญคนหนึ่ง ขอแรงให้ช่วยไปเป็นเพื่อนเพราะกลัวผี เนื่องจาก มีนัดกับอาจารย์ให้หวยกลางป่าช้าผีดิบ ผีดิบในที่นี้ คือศพที่ฝังไว้รอการขุดไปเผา ไม่ใช่ผีดิบดูดเลือด ป้าคนนี้แกใจดี เคยให้หยิบยืมเงินในคราวขัดสนเสมอ และยอมทำหน้าที่ขับรถไปป่าช้าตอนพลบค่ำได้พบเจออาจารย์ใบ้หวยตัวเป็นๆเล่นเอาตกใจ นึกว่าผู้ร้ายปลอมแปลงมา ด้วยมีหน้าตาดุ ร่างสูงใหญ่กำยำไว้หนวดไว้เครารกครึ้ม สิ่งเดียวที่ฟ้องความเป็นนักคาถา คือการนุ่งขาวห่มขาวสะพายย่าม และมีเครื่องรางของขลังสวมใส่เต็มลำคอ รอบข้างห้อมล้อมไปด้วยนักเลงหวย มีครบทั้งชายหญิงหนุ่มสาวแก่เฒ่าทุกเพศวัย สถานที่เป็นป่าช้าจังหวัดปริมณฑล ห่างไกลแสงสีความเจริญ ใครไม่รู้ความใน จะนึกว่ามาดูการปราบผี ประมาณว่าค่ำคืนนี้ พลังอำนาจอาถรรพ์ในป่าช้าแรงเป็นพิเศษ ถ้าจัดพิธีกรรมบวงสรวงให้ถูกให้ดี เลขเด็ดจะปรากฏแก่สายตาของทุกคน ส่วนบรรยากาศกลางป่าช้า รกครึ้มไปด้วยแมกไม้วังเวงน่ากลัว สมจริงดังที่ป้าใจดีแกประวัติ แสงสว่างจากตะเกียงรั้ว นอกจากให้ความสว่างริบหรี่ ยังเติมเต็มความน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก แต่หน้าตานักเลงหวยอิ่มเอิบยินดี เฝ้ารอคอยการปรากฏของเลขหวยชนิดตาไม่กระพริบ ไม่มีใครเอ่ยปากทำลายความเงียบโดยไม่จำเป็น ได้เลิกอาถรรพ์ที่อาจารย์หน้าดุรู้ขึ้นเอง ไม่มีการแหงนหน้าดูดาวใดๆ พิธีกรรมที่ทุกคนตั้งตารอก็เริ่มขึ้น ใครคนหนึ่งกางเสื่อกกสองผืน ผืนหนึ่งจัดวางเครื่องบวงสรวงอาถรรพ์ มีหัวหมูและไก่ต้มสุกเป็นต้น อีกผืนจัดวางบาตรมีน้ำเต็มเปี่ยม และกระถางทรายสำหรับจุดธูปเทียนปักไว้ ลมเย็นประหลาดเริ่มโชยพัดสะบัดโบก หมาจากไหนก็ไม่รู้เปิดฉากหอนโหยหวน หมาตัวอื่นก็หอนรับเป็นทอด ฟังแล้วน่าขนลุก จนอดนึกไม่ได้ว่าอาจารย์คนนี้เข้มขลังมาก เราคงได้เห็นการปรากฏของเลขเด็ดจริงแท้แน่นอน สมควรจดจำนำไปแทงหวยกับเขาบ้าง ครั้นจุดธูปเทียนตามกรรมวิธีแล้วเสร็จ อาจารย์เจ้าพิธี เริ่มโอมอ่านสาธยายคาถาอาคม นักเลงหวย ซึ่งนั่งเป็นกระจุกอยู่ด้านหลังอาจารย์ต่างพนมมือ เหมือนสาธุชน รอรับพรจากภิกษุสงฆ์ อาจารย์ร่ายเวทด้วยเสียงอันดังแต่แหบโหย ราวกับนักแสดงรับบทหมอผี เสียงยิ่งดังแบบแหบโหยมากเท่าไหร่ นักเลงหวย ยิ่งมีแววตาเป็นปลื้มมากเท่านั้น คาดว่า เป็นการโอมอ่านเวทมนต์ ในบทที่ว่าด้วยการเร่งเร้าอาถรรพ์ ให้สำแดงฤทธิเดชโดยเร็ว ตอนนี้ อาจารย์เอื้อมมือไปหยิบเทียนแท่งเบ้อเริ่ม ที่จุดไว้หน้ากระถางธูป เอามาหยดน้ำตาเทียนลงในบาตรที่มีน้ำเต็มเปี่ยม ความร้อนกระทบความเย็น ทำให้น้ำตาเทียนจับตัวแข็งลอยเป็นแพ ลอยวนไปเวียนมาได้เองอย่างน่าพิศวง ไม่ช้า ก็รวมตัวเป็นเลขอาราบิกหลายตัว นักเลงหวย ชะโงกหน้ายืดคอดูเลขหวยตาเขม็ง ในมือมีกระดาษปากกาเตรียมจดเลขเด็ดที่ปรากฏ สิ่งที่น่าแคลงใจคือ การจับตัวของน้ำตาเทียนเอาแน่เอานอนไม่ได้ เนื่องจาก มีอะไรก็ไม่รู้ ทำให้น้ำใสสะอาดในบาตรสามารถเคลื่อนที่หมุนวนอย่างแช่มช้า สมมุติว่า เลขเด็ดที่เห็นทั่วกัน ชุดแรกคือ หนึ่ง สอง สาม แต่ชั่วประเดี๋ยวเดียว แรงหมุนของน้ำทำเอาเปลี่ยนเป็น สี่ ห้า หก ชุดถัดไป เจ็ด แปด เก้า ขาดศูนย์อีกเลขเดียวจะครบถ้วนกระบวนการเลขอาราบิก แม้กระนั้นแววตานักเลงหวย ยังเปี่ยมด้วยศรัทธาไม่แปรเปลี่ยน เห็นเลขชุดไหนก็รีบจดชุดนั้นลงในกระดาษ พิธีกรรมนี้สิ้นสุดลงภายในเวลาอันสั้น เครื่องบวงสรวงมีลูกศิษย์ของอาจารย์เก็บกลับอาสม เช่นเดียวกับอุปกรณ์การบวงสรวง นักเลงหวยควักซองขาว บรรจุค่ายกครูน้อมถวายแด่อาจารย์ อาจารย์รับทุกซองใส่ย่ามแล้ว ผลุดลุกขึ้นเดินไปขึ้นรถกลับอาสม นักเลงหวยมาทางไหนกลับทางนั้น สองวันถัดมาเป็นวันประกาศผลการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาล คุณป้าใจดีข้างบ้านผมนั่งลุ้นการออกหวยอย่างใจจดใจจ่อ สายตาจ้องเขม็งที่กระดาษจดเลขหวยในมือ ผมเป็นคนข้างบ้านเปิดหน้าต่างด้านข้างเห็นป้าแกชัดเจน พลอยใจเต้นระทึกไปด้วย แต่เรื่องหวยที่จำไว้ลืมซื้อสนิท ด้วยไม่มีรสนิยมในทางหวย ถ้าป้าใจดีถูกหวย ก็ขออนุโมทนาสาธุการ พลอยยินดีในโชคลาภของแก เพราะหลังจากรับเงินจากคนเดินโพย ป้าจะเปิดบาร์ฟรีเลี้ยงไม่อั้น ทว่าโฆษกกองฉลาก ประกาศผลการออกฉลากจบนานแล้ว ไม่มีเสียงชัยโยโห่ร้องแสดงความปลาบปลื้มจากใครทั้งสิ้น เนื่องจากถูกหวยกินเรียบตามเคย รู้มาว่างวดนั้นป้าใจดีทุ่มสุดตัว หวังได้เงินก้อนใหญ่มาซ่อมบ้านที่ปลวกกิน น่าสงสารและเห็นใจแกเป็นที่สุด แต่ไม่ถึงขั้นออกปากตักเตือนให้เลิกบ้าหวยเสียที เพราะคนรักหวยเข้ากระดูกดำอย่างป้า ต่อให้ล้มป่วยอาการตรีทูต นอนทำปากบะงาบะงาบ ถ้ามีเลขเด็ดให้เอาไปแทงหวย จะเกิดเรี่ยวแรงลุกขึ้นแทงหวยได้เองโดยอัตโนมัติ ยังมีนักเลงหวยอีกรายหนึ่ง ทำงานเป็นช่างกลึงที่โรงกลึงแถวท่าพระ รายนี้ รักเลขใดทุ่มแทงเลขนั้น จำได้แม่นยำว่าแกรักเลขสองสอง ทุ่มแทงติดติดกันยาวนานถึงยี่สิบสองงวด ไม่ถูกหวยแม้แต่งวดเดียว เลยถอดใจยกเลิกเลขสองสอง หันไปรักเลขอื่นดูบ้าง ครั้นถึงวันประกาศผลการออกหวยงวดที่ยี่สิบสาม จะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า สองสองที่ตัดใจสลัดรัก มาออกเป็นเลขท้ายสองตัวในงวดดังกล่าว ช่างกลึงน้อยใจแทบลมจับ ปากแผดตะโกนดังลั่น กูว่าแล้ว ที่ร้องลั่นอย่างนั้น เพราะหวยไม่เคยให้คุณแก่ใครทั้งสิ้น หวยเย็นชาไร้น้ำจิตน้ำใจ หวยเป็นโจรปล้นทรัพย์ เป็นจอมกะล่อนปลิ้นปล้อนหลอกลวง ใครยอมตกเป็นทาสของมันก็บ้าแย่